สินค้าขาตั้งไฟ สองจุดแปด เมตรนะคะ ออเดอร์นี้แจ้งว่าขอคืนเงินนะคะ เนื่องจากแจ้งว่าสินค้าไม่ตรงกับรูปภาพหรือรายละเอียดสินค้าความคิดเห็นไม่ตรงปกนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะคะ เอ่อ ได้รับไปแล้วไม่แน่ใจว่าใช้ไปหรือยังแล้วมาขอคืนเงินแบบนี้ หรือไม่พอใจในอะไรก็ตามแต่นะคะ อันนี้ทางระบบต้องรับผิดชอบให้ทางร้านนะคะ อันนี้เป็นพัสดุที่เพิ่งถึงเมื่อวานเลยนะคะ โกดังเราปิดช่วงสี่โมงกว่าๆนะคะ เขาน่าจะมาส่งช้ากว่านั้น แล้วก็สอดเข้ามาข้างในโกดังนะคะ ลงท้ายสอง ยู ห้า เอ หนึ่ง นะคะ แล้วก็มาแบบนี้เลย เย็นๆแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าติดอะไรมานะคะ ฟรีหมุนหมุนข้างหลังให้พี่นิดนึง ให้เขาดูหน่อย อ่ะ แกะเลยจ้ะจะแจ้งสะเพร่าแจ้งมั่วๆว่าของไม่ตรงปกไม่ได้นะคะ หรือจะมากลั่นแกล้งอะไรก็ตามแต่ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยระบบต้องรับผิดชอบร้านด้วยนะคะ เอาออกมาเลยฟรี เดี๋ยวกาง เดี๋ยวกางสักตัวให้ระบบเขาดู มีใช้ไปยัง เดี๋ยวหมุนออกมาให้มันตรงๆหน่อยสิ อันเนี้ยเหมือนกับอันเนี้ยหัว หัวตัวเนี้ยเหมือนใช้ไปแล้วนะคะ เพราะมีรอยสักนิดหนึ่งนะคะ ใช้ไม่เป็นหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยจะบอกว่าของไม่ตรงปกไม่ได้นะคะ นิดหน่อยก็ได้ฟรีแล้วก็เปลี่ยนหัวมาข้างบน ขาตั้งกล้องยืดได้สุดคือ สองจุดแปด เมตรนะคะ อันนี้เราจะไม่ได้ยืดให้ดูนะคะ เพราะว่าฝ้าเราไม่ได้สูงมากนะคะ นะคะ อ่า เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งออกมาหน่อยสิ แค่นั้น ไม่ตรงปกไม่ได้เนาะ เนี่ยตรงปกทุกอย่างเลย ตรงปกทุกอย่างเลย และส่งมาในสภาพเยินๆไม่ได้นะคะ ระบบต้องรับผิดชอบร้านด้วย เพราะส่งออกไปตรงตามที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ เดี๋ยวเปิด เนี่ย เหมือนกันกับที่ขายไหมคะ เหมือนกันกับที่ลงจำหน่ายไหมคะ ตรงปกทุกอย่างเลย ไซส์คือเป๊ะเลยนะคะ ไซส์ที่แจ้งไว้ สามห้า สามสิบ ยี่สิบห้า นับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ ระบบรับผิดชอบร้านด้วยนะคะ